สวัสดีครับ พี่น้อง FC สายรถบรรทุกที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้ 13 มกราคม 2567 ครับ เอาบรรยากาศของวิถีรถบรรทุกดินมาให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาใส่ดินไปลงงานเหมาครับ พิกัดบ่อดินอยู่บ้านดอนจำปา เขตอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ เอาไปลงอยู่เขตตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ ใส่งานเหมาครับ ดินลอกนาบักอย่างงามเลยครับ พี่น้องรถบรรทุกท่านใดสนใจก็เข้ามาซื้อได้นะครับ บ่แพงครับ ทางก็แล่นง่ายอยู่ครับ พี่น้องรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างบ้านนอกครับ งานถมดินครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดม่วนไปแล้วครับ ส่วนสิได้อีหยังนั้นบ่นั่นเอาอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่ครับ รถก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ พิกัดบ้านดอนจำปา อย่างงามเลยครับ นี่ครับ เอาไปลงงานเหมาใส่เต็มที่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็แล่นง่ายอยู่ครับ ดินบ่หนักปานใดนะครับ เป็นดินหน้าดินนะครับ อีกตักหนึ่งลูกพี่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ดินเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ